โยสวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้เนี่ย ผม Aek Indy เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปซื้อบอร์ดใหม่นะครับถ้าใครดูวิดีโอเมื่อวานเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าทำไมผมซื้อบอร์ดใหม่นะครับ และตอนนี้นะผมอยู่ที่สวนเบญจสิริอีกแล้วนะครับ ว้าว แต่ว่าไม่ได้มาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับคือเดี๋ยวจะไปหาผู้รู้ก่อนนะครับวันนี้จะมีผู้รู้พาไป ซื้อนะครับบอร์ดใหม่แผ่นใหม่ เดี๋ยวมาลองดูว่าแผ่นใหม่ของ Aek Indy เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็ได้ พารองเท้าใหม่นะครับมาครั้งแรกเลยนะครับ นี่ อาจจะรู้สึกว่าการแต่งตัวของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าอะไรกันเท่าไหร่นะครับอย่าไปสนใจนะครับถ้าเราใส่แล้วเราก็ชอบละใส่ไปเถอะอย่าไปสนใจใครเพราะว่าเราใส่เองคนอื่นไม่ได้ใส่ นะ โอเคเดี๋ยว ไปหาผู้รู้กันดีกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำโปรที่จะพาไปซื้อแผ่นวันนี้ให้ดูนะครับผม อันนี้โปรอยู่ในทีมเอกอินดี้นะครับอันนี้โปรนะครับจะพาไปซื้อบอร์ดนะครับ
งบเท่าไหร่พี่
1,500
1,500
1,500มีไหม
มีไหม
มีนะวันนี้คือไม่ต้องกลัวนะครับมีโปร3คนมา <laughs> ช่วยเลือกช่วยดูรับรองได้แผ่นดีอย่างแน่นอนนะครับหรือเปล่าไกลใช่เปล่า
แน่นอน
แน่นอนนะ ร้านอยู่ตรง เดี๋ยวพาไปดู
34สุขุมวิท
สุขุมวิท34
ครับร้านสนิก้าวิลล่า
อันนี้คือไปแล้วใช่ไหม
ยังครับ
<laughs> มีใครเคยไปแล้ว
เห็นในเฟซ
มีใครเคยไปมาแล้วนะ
ใช่
เยอะไหมบอด
มันมีแต่บอร์ดพี่
อ๋อแต่มันเยอะใช่ปะ
เยอะอยู่นะ
มีบอร์ดเหรอ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ไง มีแค่นี้
ก็จะมีอยู่อันเนี้ยครับ
อ๋อมีแค่นี้เหรอครับแผ่น
ครับแล้วมันต้องสั่งผ่านเว็บไซต์ครับครับผม
อ๋อแต่ว่าในร้านมีแค่นี้
ใช่ครับ
ในร้านผมมีแค่นี้ว่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ข้างหลัง
5.99 ตอน
อันนี้มันซื้อ2แผ่นหรือเปล่าวะ
Artist อะครับมันไม่ได้แบบ มันเอาเหมือนสะสมมากกว่าครับมากกว่าเอาไปเล่นแต่ถ้าอาจจะเป็นแผ่นบีอันนั้นจะ2,000ครับอันนั้นเอาไว้เล่นได้ดี
อ๋อ
นี้น่าจะ
ตอนนี้เราคงไม่ได้บอร์ดที่ร้านนี้นะครับเพราะว่ามันน้อยมากมันไม่ใช่แบบร้านขายบอร์ดนะครับถ้าเดี๋ยวลองวางแผนอีกทีนึง ว่าจะไปซื้อที่ไหนแต่คือวันนี้มันต้องได้ไง โย โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับน่าจะไปร้านพีดิว bye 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 ไปแล้วครับโปกายนะครับ เอ้ย แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามแล้วนะครับใช่ป่าวะ ใช่สยามป่าวะ ไม่น่าใช่ ฝั่งนู้นป่าวะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูที่สยามก่อนเผื่อมันจะมีแผ่นขายก่อนที่จะไปร้านพีดิวเผื่อจะเจอร้านสเก็ตที่ สยามนะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับแล้วก็ได้เลือกด้วยถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่า ร้อนมากในนี้ ข้างนอกก็คงร้อนพอๆกันหรือเปล่า ถ้าอยู่ในนี้นานคงตายอ่ะ เฮ้ย ช่างมันเถอะที่สยามขี้เกียจหาแม่งใหญ่มากอ่ะไปร้านพีดิวเลยดีกว่าน่าจะดีกว่านะนี่มาเดินหาไม่ไหวร้านพีดิวเนี่ยถ้าใครได้ดูวิดีโอตอนที่ไปซื้อรองเท้าคู่เนี้ย ก็จะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันมันอยู่ที่สยามซอย1อยู่ตรงข้ามกับโรงหนังเก่าเดี๋ยวพาไปดู พีดิวรู้สึกว่าจะเป็นบอร์ดของไทยนะยี่ห้อไทย น่าจะไม่แพงถึงแล้วครับซอย1มันจะอยู่ตรงข้ามกับ สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นหอศิลป์นะครับแล้วก็มาบุญครองร้านพีดิวก็จะเข้าไปทางนี้นะครับซอย1หน้าโรงหนัง ตรงข้ามโรงหนัง โอ้ No way จบ ร้านปิดนะครับปรับปรุง <laughs> สุดๆเลยวันนี้การหาบอร์ดนี่มันช่างยากแท้เดี๋ยวตอนนี้หาข้อมูลในเน็ตดูนะครับ เขาบอกว่าใน มาบุญครองน่าจะมีเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันมีหรือเปล่า จัดไปอย่าให้เสียไหนๆก็อยู่แถวๆนี้แล้วหามัน จนกว่าจะเจอ น่าสนุกดีไม่เคยมาเลยนะในเนี้ย เพิ่งรู้ว่าที่มาบุญครองเนี่ยมีโรงหนังด้วยนะครับ นี่คล้ายจะมารีวิวมาบุญครองนะครับไม่ได้มาดูแผ่นแล้วนะครับหาไม่เจอ ไปหาแผ่นกันต่อ ร้านสเก็ตบอร์ดนะครับมีไหมครับ โอเคติดต่อโอเปอเรเตอร์แล้วเขาบอกว่าร้าน ฟัน อ้าวจำไม่ได้ครับที่57ลองไปดูแล้วกัน โอเค ได้ความ จบ มาบุญครองไม่มีร้านสเก็ตบอร์ดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับกำลังจะไปตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะครับเป็นไม้ตายสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็ ไม่รู้ทำไงแล้วนะครับ เพราะว่าออกมาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ก็เย็นแล้วจะ5 โมงจะ 14 นาฬิกาแล้ว จะได้แผ่นสักทีนี้มันยากลำบากมากนะครับเด็กสเก็ตเนี่ย อาจจะเป็นเพราะผมคนเดียวหรือเปล่า
ดูเหมือนกันไง
อ๋อ
จากยูทูบเหมือนกันเลย
อันนี้น้องจาก YouTube นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตอสครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตอสครับ
ชื่อตอส
พอดีผมก็เล่นเหมือนกันแต่หาโอกาสไปเล่นกับพี่ไม่ได้เลย
อ๋อมาถ่ายรูปกัน
ครับ
ตอนนี้ที่ผมอยู่ที่ ตลาดนัดรถไฟนะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมคงไม่ได้พาไปเที่ยวตลาดนะครับไปดูร้านสเก็ตเลยดีกว่าเพราะว่ารีบไปรีบกลับวันนี้ถ้าใครจะให้รีวิวเนี่ยเดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิวให้แล้วกันเดี๋ยววันนี้ขอไปซื้อสเก็ตบอร์ดก่อน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนร้าน มันอยู่ไหนไม่รู้นะ ลุงครับร้านสเก็ตบอร์ดมันอยู่ตรงไหนครับรู้ไหมครับ
ไม่รู้เอ้ยรู้จักร้านสเก็ตบอร์ดป่ะ
<laughs> ว้าว คืออยากจะบอกว่าที่เนี่ยมันใหญ่มาก ไม่รู้หายังไงเจอนะครับวันนี้ แต่ว่าที่เนี่ยน่ามาถ่ายรูปเล่นมากๆนะครับ ใช้ได้เลยอะ โอเคกว่าจะเจอนะครับร้านสเก็ตบอร์ดมันอยู่ในตลาดนัดรถไฟนี่แหละซอย D ซอย3 D ซอย3นะ D ซอย3ร้านก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดู คราวนี้หวังว่าจะได้สเก็ตบอร์ดนะครับ อึบอับอึบ โอ้ยเหนื่อย เย้ ลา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  ครับตอนนี้คือมีให้เลือกแค่นี้นะครับผมไซส์8ต้องเลือกของไทยนะครับ เพราะว่าของนอกงบไม่พอนะครับ ของนอกมันมี 2,000 เลยครับ ถ้าไทยเนี่ยมันก็จะ 1,300 ก็จะมียี่ห้อ Preduce ceep แล้วก็อะไรเนี่ย
Ticket ครับไทยสไตล์
ทิเก็ตนะครับ คีป มีแค่นี้ครับให้เลือก ต้องเลือกแล้วครับ เพราะไม่งั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้คือไปทั้งวันเลยไม่ได้เลยนะครับ <coughs> คิดหนักนะครับ คิดหนัก อันไหนดีครับ อันไหนดีครับ เอาแบบนี้ดีกว่ามั้ง มันจะแบบคล้ายๆของเก่าดิ อันนี้คือด้านหน้ามัน1,300นี่มันจะไม่รวมกับ grip tape นะครับ grip tape อีก300ก็ถ้าซื้อก็ทั้งหมดก็เป็น 1,600 เกินงบมา100 <laughs> ต้องเลือกแล้วนะครับผมตกลงน่าจะเลือกอันนี้นะครับ บอร์ดของคีป ไซส์8นะครับ เพราะว่ามันเหมือนบอร์ดเก่าที่สุดละ ประมาณนั้นคงต้องเลือกบอร์ดไทยนะครับผม แล้วก็ grip tape อันนึง ประมาณนั้นยังไงสรุปนะครับ เอา grip tape อันนี้นะครับ diamond เพชรนะครับผม วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อยากจะบอกว่าโอ้โหเหนื่อยมากๆนะครับ ไปมาเกือบทั่วกรุงเทพเลย ไม่ได้มาได้ที่นี่นี่เอง ศรีนครินทร์ ถ้ายังไงใครที่ จะสอบถามรายละเอียดเนี่ยก็ search ตาม Facebook เอานะครับ แล้วก็ไปสอบถามทางร้านเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าถามทั้งผมเนี่ยผมก็คงตอบอะไรไม่ได้มากนะครับ สงสัยว่าไอ้บอร์ดเนี่ยมันเลือกเอกอินดี้นะครับ เอกอินดี้ไม่ได้เลือกบอร์ด เพราะว่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายกว่าจะได้บอร์ดอันนี้มานะครับ ยังไงวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้มันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะรีวิวบอร์ดตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ